ปลอดภัยดีแล้วไม่ได้เป็นอะไร
ค่อยๆนะ
อุ้ยมาแล้ว
ดีๆก้าวนะระวังระวัง ระวังจ้ะ
โอ้โห รูปร่างมึงยังเหมือนคนท้องมากกว่าอีก
พี่อ่ะ
หนูเขา7 เดือนแล้ว
ไม่ท้อง
อยู่กันมาได้7 เดือน ทำไมมันเหมือน7 วัน เราผัวเมีย นัวเนียกัน ทุกคืนวัน หวานชื่น
โอ้ แม่สาว ลำแพน มันอยู่ในแดนวิมาน มีผัวดี ทุกด้าน ชีวิตสำราญร้างเรือน
พี่มีรัก ทูลหัว มอบให้ทั้งตัวทั้งใจ ไม่คิดจะเหลือ เพื่อไว้ เอาไปให้ใคร คนอื่น
น้องจะจดจำวาจา ที่พี่พูดมา วันนี้ จะเหมือนวัน พันปี รักยังมี คงคืน
รักที่พี่มี มันคง มันจะ ยืนยง ยังยืน แก้ว ไงบ้างลำแพน
จ้า
เราอยู่มาด้วยกันเนี่ย7 เดือนแล้ว และลำแพนน่ะก็ตั้งท้องได้7 เดือนแล้วด้วย
ลำแพน ถามจริงๆนะลำแพนมาฝากท้องไว้กับอีกคนนี้ป่ะ
แหม
ไม่ใช่จ้ะพี่เขาไม่ได้ท้องไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ท้องถ้าจะท้องแล้วใครจะดูลำแพนล่ะ
โอ้
ได้ข่าวว่าอยู่ที่